ช่วย มันมาทำอะไรอยู่วะใครวะ เอาทุกคน
มึงไม่ต้องมาเสือกมึงไป
เอา ของคืนมา คุยกับมึงดีๆ
กูไม่ให้ กูอยากได้กูก็ต้องได้
มึงจะเอาไปทำไมมึงไม่รู้สรรพคุณมันอะ
บอกกูอยากได้ไง เฮ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะทุกคน ทุกคนครับวันนี้ผมก็พอที่จะรู้ เป้าหมายแล้วนะ ก็คือวันเนี้ย ผมมาจัดการไอ้คนที่ มันเอา เหล็กไหลของท่านผู้นำไปนะ ผมก็ พอจะรู้นะว่าที่มันหลบมาที่เนี่ยมันคงจะแอบมาที่ไหน วันนี้ผมก็เลยเข้ามาในป่าแห่งนี้นะ ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่บริเวณนี้แหละ เพราะว่าผมไปดูมาหลายๆที่ละ ผมก็ไม่มีร่องรอยของมันนะ วันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ตรงนี้ ที่ผมมาคนเดียวนี่ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงผมนะ เพราะผมรู้ดีว่าไอ้คนที่มันเอาของ ท่านผู้นำไปเนี่ย มันก็ไม่ได้มีวิชาอาคมอะไรนะ มันแค่ ลักลอบเข้าไปย่องเอาตะกรุดออกมาแค่นั้นนะ แล้วมันก็หนีออกมาจากในเมืองแล้วมาอยู่บริเวณที่นี่นะ ก็ฝากพี่ๆทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ และฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามและให้กำลังใจผมด้วย และดูคลิปผมก็อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะ เพื่อ support ผมอีกหนึ่งช่องทาง ให้ผมได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้พวกพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะ ป่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะ ไปหามัน อยู่จุดหนึ่งที่ผมเคยมาจุดนี้นะไป ทุกคนตอนนี้ก็ ทำการเดินทาง ต่อแล้วนะ เพราะว่า หลังจากที่เปิดคลิปมาได้สักพักแล้วเนี่ย ผมก็ ทำการ หยุดถ่ายไปก่อนนะ แล้วค่อยมาถ่ายอีกทีตอน นี้นะ อาวุธผมก็ครบมือนะ เหมือนจะมี ฝนเพิ่งตกไปนะที่เนี่ย ทุกคนดูพื้นนะ พื้นมันเปียกๆนะ เพราะว่าฝนตก ผมว่าฝนตกนะที่นี่ ที่บ้านผมไม่ตกนะ ส่วนมากถ้าฝนตกเนี่ย มันจะตกแถวในป่าลึกๆ สูงๆนะ ผมว่าไอ้คนที่มาเอาของไปอ่ะ พระ ผู้นำเมืองลับแลได้บอกผมไปเรียบร้อยแล้วนะว่ามันก็ไม่ได้มี วิชาอาคม มันเป็นแค่คนใช้ พอมันรู้ว่าเขาจับตัวมันได้มันก็รีบหนีออกมาเลยนะ ป่าค่อนข้างที่จะ ลึกนะทุกคน อุดมสมบูรณ์นะทุกคนที่นี่ ไม่ใช่ไหม กล้วยไม้ข้างบนต้นไม้ตรงยอดเนี่ย นะทุกคนก็ กำลัง เดินไปหาพวกมันอยู่นะ ผมว่ามันน่าอยู่บริเวณนี้แหละ ท่านก็พยายามดูรอบๆผมด้วยนะ ถ้าผม เจอมันหรือ มันทำร้ายผมเนี่ยผมก็ต้องสวนกลับนะผมจะคุยกับมันดีๆขอคืน ขอให้มันคืนนะ ถ้ามันไม่คืนผมก็ต้อง ขั้นเด็ดขาดกับมัน พอผมคุยกับมันดีๆแล้วมันไม่ฟังผม ผมก็ต้อง แบบที่ผมบอกไปนะ เฮ้ยมึงอยู่ไหนวะมึงออกมาดิ มึงเอาของออกมาคืน มึงเอาไปมึงก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับมึงหรอก ให้โอกาสมึงคิดดีๆนะเว้ย มึงคืนตอนนี้ยังทันนะ ผมว่ามันน่าจะอยู่บริเวณนี้หรือเปล่า เหมือนจะมีการมาพักที่นี่จริงๆนะ ดูจากร่องรอยเนี่ยทุกคนเจอไหม มีการก่อไฟตรงนี้ เหมือนเพิ่งจะไม่นานเลยนะ แต่ มันเปียกฝนมันเลยย้ายที่เลยไปหรือเปล่านะ แมลงเยอะนะทุกคนแมลงที่มันชอบเข้าตาเนี่ยต้องคอยสะบัดตลอดเวลาเลย มันจ้องจะเข้าตาอย่างเดียวเลยนะ ก็พยายามเรียกมันให้มันออกมาให้มัน รับรู้ นะว่าให้มัน สำนึก กับสิ่งที่มันทำ เราต้องคุยกับมันดีๆก่อนเจรจากับมันดีๆก่อน ถ้ามันยังไม่ คุยกับเราหรือ ไม่รับคำที่เราพูดไปกับมันเราก็ต้องเด็ดขาดกับมันนะ ให้มันรู้ว่าเราก็เอาจริงเหมือนกันเราก็ไม่ปล่อยให้มันลอยนวลเหมือนกันนะ พยายาม หาจุดที่ มันอาศัยอยู่นะ ผมว่ามันอยู่ละแวกนี้แหละมันไม่ไปไกลจากนี้แน่ เพราะที่ตรงนี้ไม่มีใครเข้ามาวุ่นวายนะ นอกจากผม ที่ชอบเข้ามา ดูอะไรเรื่อยเปื่อยข้างในนี้นะ หรือมันจะอยู่กลางร่องห้วยหรือเปล่า มันคงคิดว่า ทางร่องห้วยเนี่ยปลอดภัย ทุกคนเหมือนผมจะได้ยินเสียงอะไรเลยอะเมื่อกี้นะ ผมก็ลดเสียงสักครู่นะ ผมก็ลองลดเสียงสักครู่นะหาส่องดูก่อน ผมก็ซูมดูข้างบนนี้ก่อนนะทุกคน เผื่อมันออกมา ยุงค่อนข้างที่จะเยอะนะทุกคน ก็พอดีว่าผมทายากันยุงมาแล้วไม่ต้องกลัว เดี๋ยวผมก็จะเดินลงไปข้างล่างก่อนนะทุกคน เดี๋ยวผมก็หยุดคลิปไว้ก่อน มันต้องเป็นทางเดินลงเนินนะ มันจะเดินลำบากนิดหน่อย ทุกคน ตอนนี้ผมก็ลงมาถึงจุดตรงนั้นแล้วนะ กว่าจะผ่านมาได้ก็นานพอสมควรเลย ดูที่ข้างหลังผมเนี่ยรกเลยนะ ผมต้องแหวกมาเนี่ย กว่าจะเข้ามาได้ก็นานอยู่ เดี๋ยวยังไงผมจะขอนั่งพักตรงนี้สักครู่นะ เพราะว่าจะเดินทางต่อ ผมขอนั่งพักตรงนี้ก่อนกว่า เพราะว่าเหนื่อยจากการแหวกป่าเข้ามานะ ทุกคน ผมว่าน่าเป็นเสียงข้างบนหรือเปล่า ผมว่าพวกมันน่าจะอยู่ข้างบนนะ เพราะว่ามีเสียงเหมือนอะไรเห่าหมาป่าหรือเปล่า เจอพวกคนแปลกหน้าก็จะเห่าใส่นะ นั่นนะทุกคนได้ยินเสียงพูดไหม ไปทุกคน รีบเดินทางกันก่อนดีกว่า ไป เมื่อกี้นะทุกคนได้ยินไหมเสียงมันอยู่ข้างบนนู่นนะ จะรีบไปผมว่ามันต้องอยู่ข้างบนแน่ๆ มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณให้ผมทราบนะ ว่ามีการ พักอยู่ที่นี่กันจริงๆ ต้นไม้ใหญ่มากเลยทุกคน น่ะเจอไหมทุกคน มันพักอยู่ที่นี่นะ ผมว่ามันย้ายที่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะ ได้ยินเสียงไหม เสียงมันร้องลั่นมากเลยนะ ผมตามเสียงไปอยู่นะ เสียงมันเงียบไปแล้วนะ ผมจะขอ ฟังก่อนนะ เสียงมันดังมาจาก ฝั่งตรงนี้นะ เดี๋ยวงั้นผมขอ หยุดคลิปก่อนนะผมจะรีบไปหาตัวมันก่อนตามเสียงนั้นไปก่อนถ้าเจอเมื่อไรผมจะรีบอัปเดตให้ดูกันเลยไปทุกคน เดี๋ยวไปตามหาให้มันเจอก่อนไป ตอนนี้ก็เดินผ่านจุดตรงนั้นมาแล้วอุ้ย ช่วย มันมาทำอะไรอยู่วะใครวะ ทุกคน ผมเจอตัวมันแล้ว ทุกคนจะเอาเหล็กไหลไปเจอไว้ที่มือมันเนี่ย มันกำลัง ตก อันนี้อยู่นะ ตก งาอยู่นะทุกคน เดี๋ยวผมจะเข้าไปจัดการมัน
เฮ้ย ใครวะ
กูไงมึงจำกูได้ไหม
มึงไม่ต้องมาเสือกมึงไป
เอา ของคืนมา คุยกับมึงดีๆ
กูไม่ให้ กูอยากได้กูก็ต้องได้
มึงจะเอาไปทำไมมึงไม่รู้สรรพคุณมันอะ
บอกกูอยากได้ไง เฮ้ย มึงทำอะไรกู
เป็นไง เดี๋ยวผมจุดเพิ่มอีกนัดหนึ่งนะทุกคน
เฮ้ย
มันเจ็บอยู่นะทุกคน
เฮ้ย
เอาของขึ้นมา เอาของขึ้นมา
ไม่ให้
ไม่ให้กูใช่ไหม
กูไม่ให้
ให้โอกาสมึงนะคุยกับมึงดีๆแล้วมึงไม่ฟังกูนะ
ปล่อยกู ปล่อยกูไอ้ ทำไมกู
เอากูมา
หน้ากู มึงทำอะไรกับกู
เอามา ให้มึงเอามาให้กู
กูให้แล้วกูให้แล้ว
เอามา
ยอมแล้ว
เอามามึงทำอย่างนี้ทำไม
ยอมแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
มึง ลอบกัดใช่ไหมมึงอะ มึง ไปไหนวะ ลอบกัดใช่ไหม เฮ้ย มึงคงจำใช่ไหมมึงโดนน้ำนี้ เฮ้ย ทุกคน มันหนีไปนะแต่ มันทิ้ง นี่ไว้นะเจอให้ทุกคน เหล็กไหลนะ เดี๋ยวผม จะนำเหล็กไหลนี้ไปคืนกับท่านผู้นำนะ แต่ มันมีอีกอย่าง ที่เราต้องจัดการมันก็คือต้องตามล่าตัวมันให้ได้นะ ทุกคนจะเปิดกล้องหน้าก่อนนะ ทุกคน ผม เอาประทัดอะลูกบอลนะ ยัดใส่หน้ามันหลายทีอยู่นะเฟี้ยง ใส่หน้ามันไปมันก็ สู้กับ ไอ้พวกนั้นไม่ได้นะมันก็เลยทิ้งเหล็กไหลลงปุ๊บมันก็หนีไปเลย ก็ ถือว่าก็ยังได้คืนนะทุกคน เดี๋ยวยังไง ผมต้องกลับมาตามล่าตัวมันให้ได้เพราะว่าเหมือนมันจะไม่ยอมนะ ต้องรีบนำตะกรุเหล็กไหล ไปให้กับ ท่านผู้นำโดยด่วนเลย เดี๋ยว ฝากพี่ๆทุกคน กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ไปทุกคนเดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ผมขอปิดคลิปและนำ เหล็กไหลเนี่ยไปให้กับท่านผู้นำเมืองลับแลก่อนนะไปทุกคนไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ